ความเคลื่อนไหวหลายจุดหลายจังหวัดนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องของการสร้างรั้วกันก่อนชัดเจนแล้วนะว่าจะมีการสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วจะเป็นรั้วแบบไหนแล้วจะเริ่มสร้างตรงไหนก่อนหลังไปถามแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ครับนั่นคือพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์บอกว่ารั้วเนี่ยไม่ได้มีแค่รั้วลวดหนามนะแต่ต้องมีองค์ประกอบอื่นเพื่อเสริมความมั่นคงครับเช่นการติดตั้งกล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี สอดส่องในเวลากลางคืนส่วนจะทำตลอดแนวชายแดนไหมแม่ทัพภาคสองบอกรั้วในพื้นที่สำคัญทางยุทธวิธีก็วางก่อนส่วนจะขยายยังไงเป็นเรื่องของอนาคตครับ
เรามีอะไรพวกนี้
อืมอืม
ป้องกลางคืนซึ่งมันจะต้องเป็นองค์ประกอบเพราะลวดหนามอย่างเดียวมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืม อืมอืมเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยคือเราจะทำตลอดแนวชายแดน
จริงรั้วรั้วเนี่ยถ้าเราในพื้นที่สำคัญที่มันมีผลเรื่องยุทธวิธีก็วางก่อนส่วนถ้าขยายไปยังไงก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ระดับแรกเราก็ทำในส่วนที่มันป้องกันตัวเองเราก่อนแล้วก็ ทำให้กำลังพลเราปลอดภัยก็ต้องวาง
อืมอืม
ทหารปลอดภัยคนปลอดภัย
นี่นะฮะแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยก็ต้องทำในส่วนการป้องกันตัวเองก่อนทำให้กำลังพลปลอดภัยเพราะเมื่อทหารปลอดภัยคนก็จะปลอดภัยครับ
ค่ะ อันนี้คือความเคลื่อนไหวในพื้นที่ของภาคอีสาน
ครับ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะ วันนี้ผบทรลุยเองเลยนะคะ ไปในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและตราด อันนี้คืออยู่ในความรับผิดชอบ ของกองทัพเรือ
ครับ
นี่ค่ะพลเอกขออภัยพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือนะคะ ไปลงพื้นที่เลยอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็จะมีกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินบ้านท่าเส้น มีชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่สามในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด หน่วยปฏิบัติการเกาะกูดที่อยู่บนเกาะกูดจังหวัดตราดนะคะ ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจไปรับทราบสถานการณ์ชายแดนล่าสุดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อจะเตรียมแผนในการรองรับถ้ามีความจำเป็นต้องใช้กำลังทหารในการปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยของชาติ แล้วก็ไปติดตามความก้าวหน้าของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดในการแก้ปัญหาลุกล้ำอธิปไตย ที่แนวจังหวัดจันทบุรีและตราด รวมไปถึงการตรวจสอบหรือถอนสิ่งปลูกสร้างบ้านสามหลังก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะคุณผู้ชมที่บ้านหนองรีตำบลชำรากอะค่ะคือก่อนหน้านี้ก็บอกว่ากัมพูชาเขายอมรื้อใช่ไหมแต่เขารื้อไปแค่หลังเดียว
ครับ อ่า
อ่าและอีกสองหลังเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจต้องไปคุยในที่ประชุมนู่น เจบี
อ่า
ซี นู่น
ครับ
ก็เลยต้องไปติดตามความคืบหน้ากันหน่อยคณะผบทรเดินทางไปที่หลักเขตที่ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้าในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะคะ ไปสั่งการเตรียมพื้นที่สร้างรั้วค่ะ นี่ก็จะสร้างเหมือนกัน
ครับ
ทัพภาคหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสร้างแถวแถว สระแก้วใช่ไหมคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เหมือนกับจะมีการลักลอบ
ใช่ อืม
คนไทยข้ามไปทางฝั่งกัมพูชาคนกัมพูชาลักลอบเข้ามาที่ประเทศไทย
อ่า แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องของการปักปัน
ถูกต้องก็คือชัดเจนแล้วสามารถสร้างได้แล้วก็ภาคสองเนี่ยเขาก็จะสร้างเหมือนกัน
ชัดเจนแล้ว อืม
เดี๋ยวก็ไปดูพื้นที่ที่นี่ก็สร้างนะคะตราดจันทบุรีสร้างเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็ถือโอกาส ไปดูแล้วก็ไปให้กำลังใจ
ครับ
ในส่วนของทหารด้วยนะคะเน้นย้ำว่ากองทัพเรือเนี่ยพร้อม เกิดอะไรขึ้นก็พร้อมพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาแผ่นดินไทยค่ะ
แล้วที่คุณรพีพันธ์บอกไว้ว่าอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่จะต้องมีการสร้างรั้วแน่ๆก็คือที่สระแก้วนะครับ